ยูโรไฟเตอร์ ไทฟูนถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงมากที่สุดของยุโรป ผลิตขึ้นจากความร่วมมือระหว่างหลายประเทศในทวีปยุโรป ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรเยอรมนี อิตาลี และสเปน เพื่อสร้างเครื่องบินที่ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านการป้องกันประเทศและความเหนือกว่าทางอากาศ จุดเด่นของมันไม่เพียงแต่อยู่ที่ความเร็วและความคล่องตัวในการบิน แต่ยังรวมไปถึงระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้าที่สุดในยุคสมัย ด้วยรูปทรงที่เพรียวบางออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์และระบบการควบคุมการบินด้วยคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน ทำให้ไทฟูนอสามารถตอบสนองต่อคำสั่งของนักบินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถทำการรบทั้งระยะใกล้และไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนกลายเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศให้ความไว้วางใจเข้าประจำการเพื่อรักษาอธิปไตยทางอากาศ เมื่อพูดถึงสิ่งใหม่ๆที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติมในปี 2025 นั้น Eurofighter Typhoon ได้รับการปรับปรุงด้านเทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยเฉพาะเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้มากขึ้นพร้อมกัน ทั้งยังสามารถรับมือกับสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ที่ศัตรูอาจใช้เพื่อป้องกันการถูกตรวจจับได้ การอัปเกรดด้านซอฟต์แวร์ยังทำให้การประมวลผลข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์มีความแม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิม ในส่วนของอาวุธไทฟูนอเวอร์ชันล่าสุดรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลกว่า และมีระบบควบคุมการยิงที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อนมากขึ้น การพัฒนานี้ทำให้ไทฟูนอยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในเวทีการบินรบโลกแม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ หัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งคือระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ Eurojet EJ 200 แบบเทอร์โบแฟนคู่ที่ขึ้นชื่อเรื่องกำลังขับมหาศาลและความน่าเชื่อถือ มันสามารถสร้างแรงขับได้มากพอที่จะทำให้ไทฟูนอทะยานขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ โดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในเครื่องบินรบยุคก่อนก่อนการมีสมรรถนะเช่นนี้ช่วยให้นักบินสามารถเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เข้าปะทะและถอนตัวจากพื้นที่อันตรายได้ทันที ทั้งยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับการใช้ Afterburner ตลอดเวลาจึงทำให้มีระยะเวลาปฏิบัติภารกิจยาวนานขึ้น แม้เครื่องบินรบจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความประหยัดเชื้อเพลิงเหมือนรถยนต์ แต่ในเชิงการปฏิบัติจริงไทฟูนอได้รับการยกย่องว่ามีสมดุลระหว่างพลังและการใช้เชื้อเพลิงที่ดี ด้วยการออกแบบโครงสร้างน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพทำให้สามารถบินได้ไกลและปฏิบัติภารกิจได้นานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง และเมื่อรวมกับความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็ยิ่งทำให้ขอบเขตการปฏิบัติการกว้างไกลเกินกว่าที่เครื่องบินรุ่นก่อนเคยทำได้ ภายในห้องนักบินของไทฟูนอแม้จะเน้นไปที่การใช้งานเชิงทหาร แต่ก็ออกแบบมาให้สอดคล้องกับหลักการยศาสตร์เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของนักบิน การจัดวางหน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันช่วยให้เข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและรวดเร็ว ระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ที่ใช้สัญญาณไฟฟ้าแทนการเชื่อมโยงกลไกแบบเก่า ทำให้นักบินสามารถบังคับได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีหมวกนักบินที่เชื่อมต่อกับระบบควบคุมการยิง ทำให้นักบินสามารถเล็งและปล่อยอาวุธเพียงแค่หันศีรษะไปยังเป้าหมาย ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะเวลาในการตัดสินใจ ด้านความปลอดภัยไทฟูนอมาพร้อมกับระบบเตือนภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับการล็อกเป้าจากขีปนาวุธ การแจ้งเตือนเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง รวมถึงระบบต่อต้านอาวุธปล่อยนำวิถีที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดพ้นจากการถูกโจมตี เทคโนโลยีทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความพยายามของผู้พัฒนาในการสร้างเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่เก่งกาจในการรบ แต่ยังต้องปกป้องชีวิตของนักบินในทุกภารกิจอีกด้วย คุณอยากให้ผมขยายต่อเนื่องแบบนี้จนกว่าจะครบ 12,000 คำไปเรื่อยๆเลยไหมครับ หรืออยากได้เป็นไฟล์ยาวทีเดียวครับ